เดี๋ยวเรามาฟังอีกท่านหนึ่ง อีกท่านหนึ่ง ท่านหลี่เสี่ยวม่าย อ่าหลี่เสี่ยวม่าย ท่านเป็นชาวอะไร จีนอะไรจ๊ะ จีนแต้จิ๋วสิงคโปร์ จีนกลาง แต่อีกชื่อท่านคือพระมิกฮายิวปภาโส หืม ก็ไม่ทราบที่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราเราเปิดรายการได้อันนี้เลยเนี่ย
Не слышны в саду даже шорохи. Все здесь замерло до утра. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Речка движется и не движется, вся из лунного серебра. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера.
อืม รัสเซีย มอสโกที่เขียนภาษาเป็นมอสโกแต่เราอ่านเป็นภาษาอังกฤษว่าคอสมอกอะ คอสมอก แต่ก็อ่านว่ามอสโก ผมพระมิคายิวปภาโสหรือหลี่เสี่ยวม่าย อายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวรัสเซีย มาจากครอบครัวที่นับถือศาสนาคริสต์ นิกายออร์โธดอกซ์ จบปริญญาตรีภาควิชาศาสนศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยใกล้กรุงมอสโก คอสมอก เมือง นิส นีโนกอรัต นิสนีโนกอรัต นิสนีโนกอรัต นี่ก็ญี่ปุ่นนะ นิส นีโนกอรัต ผมชอบศึกษาเรื่องศาสนาและสนใจสมาธิมากๆตั้งแต่ยังเด็กผมจำได้ว่าเคยเข้าไปนั่งสมาธิที่โบสถ์ในรัสเซีย ซึ่งสอนให้นึกถึงสิ่งกลมๆใสๆไว้กลางท้อง อ่าทำมาอีกแล้วเห็นไหม โดยไม่ต้องคิดอะไร ให้ทำเพียงแค่นี้ก็พอ ผมก็ลองฝึกตามทำตามแต่ก็ไม่ได้จริงจังนัก ต่อมามีอาจารย์จากอินเดีย ไปแนะนำสมาธิที่รัสเซีย ผมยังเริ่มนั่งสมาธิอย่างจริงจังมากกว่าเดิม และก็รู้สึกว่าสมาธิเป็นสิ่งที่น่าสนใจจนผมจบปริญญาตรี จึงได้ไปศึกษาภาษาจีนที่ไต้หวันอืม แล้วก็ได้ชื่อใหม่ว่าหลี่เสี่ยวม่าย ทำให้ได้พบกับแฟนสาวชาวไต้หวันอืม ได้พบคนข้างกาย เราก็ได้คบหาดูใจกัน เธอได้สอนภาษาจีนและก็พาผมไปวัดใกล้ๆด้วยครับ ต่อมาเมื่อผมได้รู้จักกับพระภิกษุจากวัดพระธรรมกาย ที่ไปเรียนที่มหาลัยฝูหลิน พระอาจารย์ท่านนั้นก็ได้ชวนผมมาปฏิบัติธรรมที่วัดภาวนาไทเป ซึ่งผมก็ได้อารมณ์สบาย มีแสงสว่างนวลเกิดที่กลางท้อง อารมณ์และประสบการณ์นี้โอ้มันช่างมหัศจรรย์ ชวนให้เกิดความเพียรที่จะฝึกฝนให้เข้าถึงประสบการณ์ ที่ละเอียดลึกซึ้งขึ้นไปอีก ผมยังเริ่มติดใจ ตั้งแต่นั้นมาผมยังฝึกสมาธิต่อเนื่องมาโดยตลอด พอพระอาจารย์แจ้งข่าวการบวชธรรมทายาทนานาชาติ ผมก็ตัดสินใจได้ทันที เพราะผมตระหนักดีว่า นี่คือโอกาสทอง ที่จะได้เรียนรู้สมาธิให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วก็จะได้ศึกษาพุทธศาสนาแบบดั้งเดิมในดินแดนของชาวพุทธ แต่รู้จักกับวัฒนธรรมชาวพุทธจากพุทธศาสนิกชนในประเทศไทย พระอาจารย์ยังบอกว่า ถ้าเราบวชอย่างตั้งใจ จะเป็นทางเริ่มต้นที่นำไปถึงจุดการสิ้นอาสวะกิเลส นอกจากผู้บวชจะได้บุญมากแล้ว บุญนี้ยังถึงแก่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดอีกด้วย ผมจึงตั้งใจให้ชีวิตสมณะของผมดีที่สุด เพื่อโยมพ่อโยมแม่จะได้บุญมากๆวันที่ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยนะเป็นวันสำคัญที่สุดอีกวันหนึ่งในชีวิตผม ซึ่งน่าประทับใจมากและก็จะไม่มีวันลืม มีผู้มาร่วมงานบวชเยอะมาก ทุกคนแต่งชุดขาวเป็นระเบียบสวยงาม ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์มาก แม้ในวันนั้นผมจะตื่นเต้นมาก แต่ที่สุดผมก็สามารถทำได้สำเร็จครับ ผมทำได้ ผลการปฏิบัติธรรม ทุกครั้งผมจะเริ่มจากการปรับกายให้สบาย แล้วก็เริ่มปรับใจโดยไม่นึกคิดอะไรเลย แค่นั่งนิ่งๆเฉยๆถูกต้องใจ และระหว่างนั่งไปเรื่อยๆผมก็หมั่นสังเกตและปรับทั้งกายใจให้สบายถูกต้องจะดีมากเลย ผมสัมผัส ถึงกลุ่มความ สว่าง นวลๆกลมๆอยู่กลางท้อง แล้วผมก็อยู่กับความสว่างนั้น แต่ถ้าบางครั้งที่ผมรู้สึกปวดขา ความสว่างนั้นจะค่อยๆหายไป แต่ถึงแม้ความสว่างจะหายไปผมก็ไม่กังวลถูกต้องจ้ะ เพราะผมทราบว่าเมื่อใจสบาย กายสบายก็จะมีความสว่างมาให้ผมได้เห็นอีกถูกต้องจ้ะ และหลังนั่งทุกครั้งผมก็จะได้อารมณ์แช่มชื่น เบาสบายเป็นรางวัล สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมมีกำลังใจที่จะฝึกฝนต่อไปดีมากจ้ะ หลวงพ่อครับหลังจากที่แสวงหามานาน ในสุดผมก็ได้พบแล้วว่าการนั่งสมาธิให้เข้าถึงพระธรรมกาย จะสามารถเข้าถึงความสุขภายในได้จริงๆในอนาคตผมอยากนำการฝึกสมาธิ เพื่อเข้าถึงพระธรรมกายนี้เนี่ย ไปเผยแผ่ให้ชาวรัสเซียด้วย เพราะตอนนี้ มีชาวรัสเซียจำนวนมากที่สนใจเรื่องสมาธิ และแสวงหาเหมือนที่ผมเคยได้แสวงหา ผมอยากให้โยมพ่อโยมแม่ได้นั่งสมาธิ และเข้าถึงความสุขภายในเหมือนผมด้วย อืมท่านคิดดีจังเลยนะ ประเสริฐจริงๆเลย อืม ดูที่ว่าท่านปรารถนาอะไร สิ่งที่ท่านปรารถนา
เสียงลมพัดผ่านใบไม้ในสวนยามราตรี ทำให้ใจของฉันสงบนิ่งลง อยากให้คุณรู้ว่าสิ่งที่ฉันปรารถนา นั้นคือเข้าถึงความสุขที่แท้จริง
อยากให้คุณรู้ว่า สิ่งที่ฉันปรารถนา นั้นคือเข้าถึงความสุขที่แท้จริง
ฉันได้แสวงหาความสุขนี้มาเนิ่นนาน เพิ่งได้มาผ่านพบเมื่อใจหยุดนิ่ง ความสุขใดๆนอกจากใจหยุดนิ่งนั้นไม่มี ความสุขนี้อยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา
ความสุขใดๆนอกจากใจหยุดนิ่งนั้นไม่มี ความสุขนี้อยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา
ความสุขใดๆนอกจากใจหยุดนิ่งนั้นไม่มี ความสุขนี้ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ของเรา
ก็ต้องฝึกฝนกันต่อไปนะจ๊ะ ฝึกก็ไปเรื่อยๆ ฝึกหยุดฝึกนิ่ง เดี๋ยวก็จะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเราแล้วแหละ ผมกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูง ที่ให้มีการบวชธรรมทายาทนาชาติขึ้น ก่อนที่ผมจะได้บวช ผมก็รู้สึกศรัทธาเลื่อมใส เคารพพระภิกษุมาก และเมื่อผมบวชแล้วผมก็รักในความเป็นพระ รู้สึกเป็นชีวิตที่สงบและสูงส่ง เหมาะกับการฝึกฝนอบรมตนเอง พ่อครับ ผมอยากบวชอยู่นานๆไปเรื่อยๆ ตอนนี้คนข้างกายผม ผมคิดว่าเขาเป็นแค่พี่สาว ที่อยู่ในความทรงจำเท่านั้น ผม ไม่เอาคนข้างกายแล้วครับ ตอนนี้ผมได้มาเจอหมู่คณะที่ดีที่สุดแล้ว และคิดว่าผมคงเคยทำบุญร่วมกับหลวงพ่อมา แน่นอน ชัวร์อยู่แล้วจ้ะ ชาตินี้จึงได้มาเจอ แล้วก็รู้สึกรักเคารพหลวงพ่อมากครับ อ๋อถ้าเราไม่เคยเจอเราก็ไม่ได้เจอกันแต่นี่เราเคยเจอ สร้างบุญร่วมกันจ้า บุญใดที่เกิดจากการตั้งใจฝึกฝนตนเอง และดำรงชีวิตในเพศสมณะให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ และตั้งใจปฏิบัติธรรมให้เข้าถึง พระธรรมกาย รวมถึงบุญทุกๆบุญที่ผมได้ทำมาตลอด ขอกราบน้อมถวายแด่หลวงพ่อผู้เป็นแสงสว่างในชีวิตของผม และขอให้นักเรียนอนุบาลฝันในฝันทุกคนได้มีส่วนในบุญนี้ด้วยครับ สาธุ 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 ชื่นใจจังเลย If ye tulu with fon ten hepu ภาษารัสเซียเปล่าเนี่ย If ye tulu if you truly want peace with fun with fun one peace ten hepu to happen. If ye truly with fun ten hepu if you truly want peace to happen. อืม
When I was recently at the Dhammakaya Temple, Pathum Thani, Thailand, I was asked this question by Luang Por. May I ask you this one thing? Do you really want world peace? Only if you will believe it will come true. We have spoke a million words, but after all the words we've heard, still no change will come until this we do. Gently close your eyes and see the sun inside the center of your body, shining clear and bright. If this dream is your desire, let meditation bring you higher. If you Really want world peace, it will come true for me and you. Regardless of your race, what country you're from, what religion or your age, this peace is available for you. All you have to do is to look inside. Gently close your eyes and see the sun inside, the center of your body, shining clear and bright. If this dream is your desire, let meditation bring you higher. If you really want world peace, it will come true for me and you. คนทำได้
อืมสุดยอดเลยคุณฮาวเวิร์ด คุณทำได้ อืม สุดยอดจริงๆฮาวเวิร์ดทำได้ เพราะมากเลย If you truly with fontaine help อืม If you truly want peace to happen อืม ถ้าต้องการให้เกิดขึ้นจริงๆมันก็เกิดขึ้นจริงๆอืมนี่ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวนี้จะไปกันใหญ่ อ๋อพระธรรมทายาทนานาชาตินี่ ท่านใช้วันเวลาอย่าง มีคุณค่าจริงๆเนี่ยถูกวัตถุประสงค์การมาบวชเลย แม้จะเป็นช่วงสั้นๆแต่วัตถุประสงค์เดียวคือทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ นี่นะจ๊ะ อีเปชาหลี่เสี่ยวม่ายหรือ ท่านพระมิกฮายิวปปาโส อืมก็จะพบพระภายในแล้ว ทำความเพียรต่อไปนะจ๊ะเดี๋ยวนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาโลกมาอนุโมทนากับท่านจ้ะ สาธุ สาธุ สาธุ